สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับซื้อขาย ที่ดินนะครับบาสพาลุย นะครับวันนี้ผมจะพาไปดูที่นะครับสิบเอ็ดไร่สามงานยี่สิบตารางวาเป็นโฉนดคุดแดง นะครับจะขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับก็ถือว่าราคาก็ไม่แพงมากนะครับนะ มาดูก่อนทางอันนี้คือทางเข้าที่ดิน นะครับนี่นี่คือถนนหลวง สองศูนย์สองนะครับถนนหลวงสองศูนย์สอง นะครับ เส้น อำเภอพนมไพรไปอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ด้านหลังของผมเนี่ยจะไปจังหวัดยโสธรนะครับไปอุบลราชธานีนะครับไปมุกดาหารนะครับ ไปได้หลายทาง ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะลงกรุงเทพนะครับ ลงกรุงเทพไปสุรินทร์บุรีรัมย์ นะครับไป พยัคฆ์พุทธไทยสงฆ์ เกษตรวิสัย นะครับแถวนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับ อ่ะอันนี้คือทางเข้านะครับแถวนี้จะใกล้โรงสี ไทยประเสริฐ นะครับแล้วก็ ใกล้ปั๊มน้ำมัน พีที ใกล้หมู่บ้านนะครับนี่นี่นี่คือเส้นเราจะไปดูกันนะครับไป ตามมาเดี๋ยวเราจะ ไปดูที่นากัน นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามซื้อขายที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับ สิบเอ็ดไร่สามงานยี่สิบตารางวา หนึ่งล้านสองแสนบาท มาครับเราก็มาถึงที่นา แล้วนะครับสิบเอ็ดไร่สามงานยี่สิบตารางวานะครับนี่นี่นี่ แปลงด้านนี้นะครับนี่ ตรงนี้นี่อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นกล้องตรงนี้คือถนนสาธารณะนะครับนี่เห็นไหมฮะ เป็นถนนสาธารณะที่นาจะอยู่คันนาตรงนู้นนะครับ คือทางถนนสาธารณะนี่ผมว่าก็ประมาณ สี่เมตรได้นะครับรถเข้าออกได้สะดวกสบาย นะครับห่างจากถนนหลวง ที่ผมรีวิวไปครั้งแรกห่างจากถนนหลวงสองศูนย์สองเนี่ยก็ประมาณสี่กิโลนะครับเส้นทางเนี้ยนี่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 เห็นไหมฮะเส้นทางตรงนี้คือ จะไปทางบ้านดอนกอยก็ได้นะครับของอำเภอหนองฮีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ นี่ที่นาเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยมากเลยนะครับ หน้ากว้างเริ่มจากตรงนี้นะครับต้นไม้ตรงนี้นะครับนี่ มาแต่กล้องลงมา นี่นะฮะ หน้ากว้างเริ่มจากตรงนี้นะครับ เป็นคันนาเดียวนะครับ แล้วก็ไปถึงต้นไม้ตรงนี้นะฮะ อีกคันนาหนึ่งให้ตากล้องซูมดู นี่นะ คือเป็นคันนา เดียวนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ คือลงมาตรงนี้นี่มีคนมาอยู่หัวไร่ปลายนาเยอะนะครับนู่นตากล้องลองซูมดูตรงเขาเลี้ยงวัว เห็นไหมฮะตรงนั้นคือ เขาก็นอนอยู่ อยู่ที่นาเลยนะครับ ก็เลี้ยงวัวอยู่นี่นะครับ นี่คือสิบเอ็ดไร่ สามงานยี่สิบตารางวานะครับจะขายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับใครกำลังมองหาที่นานี่อ่าวตรงนี้นะครับนี่คือ คือมันอยู่ใกล้ถนนหลวง สองศูนย์สอง แล้วก็อยู่ใกล้หมู่บ้านดอนกอยนะครับของอำเภอหนองฮี นะครับถ้าใครชอบ ก็ให้มาดู นะครับมีสระหนึ่งใบ นะครับที่นามันดูไม่ยากนะครับเพราะว่าเขามีคันนาเป็นขอบเขตแดนอยู่แล้วนะครับถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องซื้อขายที่ดินบาสพาลุย นะครับช่องเพจช่อง YouTube นะครับ นี่ฮะก็ช่องเพจช่อง YouTube เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับเบอร์บาสนะครับถ้าใครสนใจดูที่ดินก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องไปดูนะฮะนี่ก็มีคนมาอยู่หัวไร่ปลายนา นะครับทุกวันนี้เขาก็ใช้โซลาร์เซลล์เอานะครับ นี่รถผมก็เข้ามาถึงนะครับ ถ้าแปลงนี้นะครับคือในโฉนด มันไม่ได้ติดถนนสาธารณะนะครับ แต่เราเอารางวัดมาก็คือมารางวัดใหม่แล้วก็ทำเป็นถนนสาธารณะก็ โอเคนะครับค่อยมาดูกัน มาดูพื้นที่จริงนะครับค่อยจะได้รู้ นะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย